เก่งเว้ยหมาแจ๋เนี่ย
กลัวตาย เกาะพอไว้แน่นเลยนะดูยีราฟดูอะไรต่ออะไรอ่ะมันดูแต่มันเกาะแน่นเลย
อยากดูแต่ขี้กลัวไง
ขี้กลัว
อาจารย์จ้าได้ยินไหม จ๋าจ้า
ไหนเรียกยีราฟดิ
มันถึงไม่กรีดการ์ดไงเข้าใจป่ะมันกลัวมันถึงไม่กรีดการ์ดอ่ะ
เงียบ
ทำมาบ่อยๆเอง มันยังไม่กลัว
เรียกก่อนเร็ว
อาจารย์จ้าไหนไหนยีราฟมาแล้วไหนยีราฟอยู่ไหนครับ เรียกที่เรียกยีราฟก่อน มาเร็วมาเร็วหาน้องภูมิแล้วยีราฟมาแล้วนกมา ไปดูนกกันเร็วเร็วเร็ว ไหนไหนไปยายพาไปดูเร็ว พูดอะไรอ่ะฟังไม่รู้เรื่อง อย่าบ่น ไอ้น้องพร้อมนะมันย้อนแม่เมื่อเช้านะแม่ทำแม่อันนี้ว่าเขาจะ
เออ
ไปลูกไปไปอันไหนอันไหนครับ ไปไปไป ไอ้ลูกหมา ห้ามใส่ปากดึก